เดินกินที่เยาวราชกันค่ะ วันนี้เราจะได้กันกี่ร้านแรกนะคะโรสมากินที่เฮงดีหูฉลามกระเพาะปลานะคือชอบกินกระเพาะปลาหูฉลามน้ำแดงมากก็เลยมากินร้านนี้นะคะเขามีราคาให้เลือกด้วยนะคะ400 500 600อะไรเงี้ยคือดีมากๆเลยนะคะที่เยาวราชตอนนี้ก็มีราคาติดทุกอย่างเลยนะคะว่าเราจะกินเมนูไหนกี่บาทนะคะคือดีมากๆเลยนะคะวันนี้เราก็กินหูฉลามน้ำแดงนะจ๊ะแล้วก็ต่อด้วยหมี่นะคะหมี่ผัดฮ่องกงนะคะน่าจะใช่นะคะจำไม่ได้ว่าชื่อเมนูอะไรนะคะแต่ว่าอร่อยมากดูซีหมี่ผัดปูนะคะอร่อยมากมากินที่ร้านที่2กันเลยค่ะร้านที่2เจ๊เข่งหมึกย่างค่ะมาเยาวราชทั้งทีนะคะก็ต้องมากินหมึกย่างกันหน่อยค่ะร้านเนี้ยคนไม่เยอะนะคะแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บมากเราก็จะเดินกินหาร้านดูนะคะถ้าร้านไหนคนเยอะก็อาจจะแบบเปลี่ยนร้านไปกินร้านอื่นนะคะซึ่งเยาวราชจริงๆแล้วนะคะก็คืออร่อยไม่แพ้กันทุกร้านเลยนะคะถ้าใครมีอะไรร้านไหนแนะนำก็บอกกันหน่อยนะคะร้านที่3ค่ะไปเยาวราชเราไม่กินเกาลัดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะวันนี้เราก็เลยร้านเฉียเกาลัดนะคะกินไปเลย1ถุงนะคะเอากลับไปกินที่โรงแรมนะคะชอบมากกินเกาลัดนะคะเขาก็จะมีที่แกะให้เนาะร้านสุดท้ายค่ะวันนี้ร้านที่4ค่ะก็เป็นตบท้ายด้วยขนมหวานนะคะเฉาก๊วยนิดนึงนะคะถ้าใครมาตามกินนะคะร้านต่างๆนะคะหรือมีร้านไหนแนะนำลองบอกรถมาหน่อยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้อิ่มมากไปละค่ะ